<laughs> ลดเสียงได้ปะวะ ช่างมันเถอะ อืม เอาแท้สวัสดีกันด้วยนะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Capture the Intelligence ก็เป็นเกมเกี่ยวกับ Team Fortress แล้วก็ เออไม่รู้ดิ มาดูกันดีกว่า เกมนี้เป็นเกมผีนะ เอ้ย ไม่ใช่เกมผี The Horror มาแล้ว มาแล้ว มันมาแล้ว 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 โอ้ยเสียงไล่หูเลยอ่ะ
We have taken the enemy intelligence.
โอ้ตกใจหมด น่ากลัว โอเค
Success. We have secured the enemy intelligence.
เสียงยัง โอ้โห แล้วมันกันไว้ด้วย
We have taken the enemy intelligence.
โอ้มันเดินทะลุได้ โคตรโกง อย่างเกย์เลย <laughs> โอ้มันชอบมาทางนี้จริงๆนะเนี่ย ผมเงียบไปขอโทษ ผมกำลังกลัวไอ้ไม่ได้กลัว ผมกำลังใช้สมาธิ โอเคโอเค จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว จะผ่านแล้ว จะผ่านแล้ว จะผ่านแล้ว
Success.
ในที่สุด เอ้ย มันไม่ได้ยากเลยขนาดนั้น ตอนมืด อ่ะ ทำไมหน้าเราเอ๋อจัง ไม่ยาก ตกใจหมด เวน มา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  เราต้องหาน้ำมันไปเติมจิ๊บห้า โอเค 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 มามามา โอ้ กดไม่ทัน ขนลุกเลย เสียวสันหลังอ่ะ ไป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  faster faster โอ้กดสตันไม่ทันอีกแล้ว มา เอาใหม่ ตั้งสติ make เอ่อ take you my medic แล้วก็ขับหนีออกไปเลย น้ำมันหมด โอ้ อันนี้เพื่อนผมแนะนำมา ถ้าเจอ sniper ก็ให้เรากดรัวๆนะฮะ นี่ แล้วไปโลก็มาด้วย ไปโล ไปโล เอ้ยผมลืมว่ามันกด F เต็มหน้าจอได้ดีกว่า ลืมโทษ มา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  ทำไมมันต้องมีเสียง ขี้บ่น รอด โอ้ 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 โอ้โห scout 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 อือหือ scout ไม่พอด็อกเตอร์อีก สองตัว โอ้โห คุณหมอครับ ผมไม่ได้ป่วยอะไรครับ ผมไม่ได้โยน ผมเผลอไปกด เรียกด็อกเตอร์ เฉยเลย ขึ้นไปเอาข้างบนก่อน เสียงอย่างดังเลย ถ้าเสียงผมดังน้อยกว่าเกมก็ต้องขอโทษด้วยนะ โอ้โห สองตัวด้วยกัน โอ้โห จี๊ดเลย จี๊ด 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 โอเค ดีที่ผมไม่วิ่งไปทางนั้น ถ้าวิ่งไปทางนั้นมีสิทธิ์ผมตายอย่างแน่นอน โอ้ย The fuck คุณหมอ หมอครับ หมอครับ หมอ ผมไม่อยากกินยา ผมกินยามาแล้ว ครัวซอง I'm making croissant. Croissant. You know croissant. ผมจะผ่านแล้ว จะผ่านแล้ว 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 ในที่สุด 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 โอ้ โอ้ ผ่านแล้ว โอ้ ด่าน The Engineer อย่างนั้นเลย โอ้โหย อุ้ย เอ็น จี The Engineer ตัวมีม โอเค ผมว่าเราต้องไปทำอันนี้ก่อน มันไม่รี เล่นมาสิบสามนาทีนี่ สนุกใช้ย่อยนะเนี่ย ทำไมมันมาไวจังวะ หรือว่าผมต้องไปทำอย่างอื่นก่อน ทำมันอื่นก่อนก็ได้วะ อ่า อ่า มันจะมีเวลาให้จุกอยู่แป๊บเดียว ให้เราตั้งตัวนะฮะ แป๊บเดียว อ่า มันจะว้ามา มันจะว้ามาดักหน้า โอเค เก็ตละ เก็ตละ แป๊บเดียว แป๊บเดียว ติ้ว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  ติ้วติ้วติ้ว โอ้ โอ้ย หัวร้อนไร เอามันไม่วัด
뭐야, 씨발 개새끼야!
น่าจะผ่านแล้วแหละ เค เครอด รอดตรงนี้ก็ง่ายละ มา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  โอเค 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 get out get out get out ยาตา ในที่สุด เราดูคัตซีนนี้ได้ ทำไม <laughs> แอนิเมชันเดินคือเดินกับที่ มาหยิบ intelligence ไปเลย เออเอออ้าว อ้าว อ้าว อะไรวะเนี่ย disconnect อ้าว เกมหลุดเอวเกม
Yes! Dancing! It is the forbidden dance!
ไขเคาะประตูอะ
Cheers! Surprise!
สไปร์
Oh no.
อืม อ้าว Engineer ของแท้แล้วเนี่ย Engineer ของแท้ โอ้ แล้วมันมีอีกโหมดหนึ่งด้วยนะ โหมด Tower ซึ่งก็คือโหมดนี้นะฮะ แต่ว่าผมอยากพอก่อนอะเออ ก็นะฮะสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ See ya boy. มั่ว